สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับมาอัปเดตข่าวสารทีมรักเราในรอบวันกันครับ วันนี้ครับมีการเปลี่ยนชื่อผู้เล่นที่จะลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเฟราน ตอร์เรสย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วก็ต้องมีคนเข้ามาแทนที่ครับโดยเรือใบสีฟ้าเราเนี่ยใส่ชื่อของกาอิกี้แทนเฟราน ตอร์เรสครับกาอิกี้เองก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจใช้ได้เลยนะเคยถูกยกไปเปรียบเทียบกับเนย์มาร์ด้วยนะแล้วก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยชัคเตอร์โดเนตแล้วก็หลายสโมสรเลยครับแต่สุดท้ายแล้วมาลงเอยที่ทีมรักของเราด้วยวัยเพียง 18 ปีอาจจะยังไม่ได้ลงเล่นหรอกครับแต่น่าจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรายการนี้อย่างเต็มที่แหละอย่างน้อยก็ได้ซ้อมกับชุดใหญ่ได้เดินทางกับทีมชุดใหญ่ดูแล้วเจ้าหนูคนนี้มีอนาคตที่ดีครับส่วนรายชื่อคนอื่นๆใน A-list ครับก็จะมีเอเดซอน แซ็กสเตเฟน สกอตต์คาสัน คายวอลเกอร์ โรเบนดิอาร์จอห์นสโตน นาธานอาเก้ ซินเชนโก ลาป็อก เจากันเซโล กุนโดกัน แจ็คกิลิต โรดี้ เดบรอย เบนาโด เฟร์นันดินโย มาเลส ลาเวีย สเตอร์ลิง เชซุส แล้วก็กาอิกี้นี่แหละครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้อยากพูดถึงจริงๆครับเมื่อวานนี้ครับเจ้าหนูเจมแม็กอาร์ตี้หลังจากที่เพิ่งต่อสัญญาไปทำสถิติโหดเลยครับเหมาคนเดียว2ประตูพาเรือใบสีฟ้าชุดเล็กบุกไปเอาชนะดาร์บี้ชุดเล็กได้ด้วยสกอร์5-0ทำให้ตอนนี้เนี่ยเรือใบสีฟ้าชุดเล็กเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยครับแถมเจ้าตัวยังนำเป็นดาวซันโวด้วยโดยยิงไปแล้ว21ประตูจากการลงสนาม25เกมไอ้เจ้าหนูคนนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับดีใจนะที่เรือใบสีฟ้าเราต่อสัญญากับเจ้าหนูคนนี้ได้ครับและนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับสุดท้ายนี้ใครอยากเดิมพันกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับกดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ